พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันยายน สัปดาห์ที่ ยี่สิบสาม เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากจดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวโคโลสีบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสี่ ถึงบทที่สองข้อสาม พี่น้อง บัดนี้ข้าพเจ้ายินดีที่ได้รับทุกข์ทรมานเพื่อท่านทั้งหลาย ความทรมานของพระคริสตเจ้ายังขาดสิ่งใด ข้าพเจ้าก็เสริมให้บริบูรณ์ ด้วยการทรมานในกายของข้าพเจ้า เพื่อพระกายของพระองค์คือพระศาสนจักร ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้พระศาสนจักรนี้ ตามภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบให้ เพื่อจะได้ประกาศพระวาจาของพระเจ้าแก่ท่านอย่างสมบูรณ์ นั่นคือธรรมล้ำลึกที่ซ่อนอยู่ตลอดทุกยุคทุกสมัย บัดนี้ธรรมล้ำลึกปรากฏชัดแจ้งแก่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แล้ว พระเจ้าทรงปรารถนาที่จะแสดงให้เขาเหล่านั้นรู้ว่าธรรมล้ำลึกนี้ได้นำพระสิริรุ่งโรจน์ล้นเหลือมาให้คนต่างศาสนา นั่นคือการที่พระคริสตเจ้าทรงดำรงอยู่ในท่าน ทรงเป็นความหวังเพื่อให้ท่านได้รับความรุ่งเรือง เราประกาศถึงพระคริสตเจ้าพระองค์นี้ โดยเตือนและสอนทุกคนให้มีความรู้ทุกอย่าง เพื่อให้แต่ละคนดีพร้อม เดชะพระคริสตเจ้า ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงตรากตรำทำงาน และต่อสู้ด้วยพลังที่มาจากพระองค์ พลังนี้กำลังมีอำนาจผลักดันให้ข้าพเจ้าทำงานอย่างเข้มแข็ง ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านทั้งหลายรู้ว่า ข้าพเจ้าต้องต่อสู้อย่างหนักเพียงใด เพื่อท่าน เพื่อชาวเลาดีเซีย และเพื่อทุกคนที่ไม่เคยเห็นหน้าข้าพเจ้าเลย เขาจะได้รับกำลังใจ มีความรัก ความสนิทสนมกันยิ่งขึ้น จะได้มีความรู้ความเข้าใจอย่างซาบซึ้งในธรรมล้ำลึกของพระเจ้า เรื่ององค์พระคริสตเจ้า ในองค์พระคริสตเจ้ามีพระปรีชาญาณและความรอบรู้ซ่อนอยู่ เป็นขุมทรัพย์ล้ำค่า บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกาบทที่หก ข้อหกถึงสิบเอ็ด วันสับบาโตอีกวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จเข้าไปในศาลาธรรมและทรงสั่งสอน ที่นั่นมีชายคนหนึ่งมือขวาลีบ บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีคอยจ้องดูว่า พระองค์จะทรงรักษาชายมือลีบในวันสับบาโตหรือไม่ เพื่อจะหาเหตุกล่าวโทษพระองค์ แต่พระองค์ทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสกับชายมือลีบว่า ลุกขึ้นมายืนตรงกลางนี่สิ เขาก็ลุกขึ้นยืน พระเยซูเจ้าตรัสกับคนทั้งหลายว่า เราถามท่านว่า ในวันสับบาโตควรทำความดีหรือทำความชั่ว ควรช่วยชีวิตหรือทำลายชีวิต แล้วพระองค์ทอดพระเนตรเขาทุกคนและตรัสกับชายมือลีบว่า จงเหยียดมือออกสิ เขาก็ทำตาม และมือของเขาก็หายเป็นปกติ บรรดาธรรมจารย์และชาวฟาริสีรู้สึกโกรธแค้นมากจึงปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับพระเยซูเจ้า
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถานและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เราจะรู้จักความรู้สึกนึกคิดของคนคนหนึ่ง ได้จากคำพูดของคนที่รู้จักเขาดีก็จริง แต่ก็ไม่เท่ารู้จักจากสิ่งที่เขาเขียน เพราะในการเขียนเขาถ่ายทอดตัวตนของเขาออกมา ดังนั้นเราจึงรู้จักความรู้สึกนึกคิดจุดยืน ความเชื่อของเปาโลได้จากจดหมายฉบับต่างๆของท่าน ดีกว่าคำที่คนอื่นพูดถึงท่าน จากจดหมายที่ท่านเขียนถึงชาวโคโลสีและฉบับอื่นๆทำให้เรารู้ว่า เปาโลเป็นอัครสาวกมิใช่ด้วยการริเริ่มของท่าน แต่เป็นพระเจ้าที่ทรงมีพระประสงค์เช่นนั้น ดังจดหมายที่ท่านเขียนถึงชาวโคโลสีว่า จากเปาโล ผู้เป็นอัครสาวกของพระเยซูคริสต์ตามพระประสงค์ของพระเจ้า งานที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้ท่านกระทำก็คือเป็นผู้รับใช้ในการประกาศข่าวดี การประกาศข่าวดีคือการรับใช้พระวจา ในการประกาศข่าวดีท่านต้องรับการทรมานมากมาย แต่ท่านก็ยินดีและเต็มใจทำ ดังที่ท่านเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้ายินดีที่ได้รับทุกข์ทรมานเพื่อท่านทั้งหลาย ความทรมานขององค์พระคริสต์เจ้ายังขาดสิ่งใด ข้าพเจ้าก็เสริมให้สมบูรณ์ด้วยการทรมานในร่างกายของข้าพเจ้า เพื่อพระกายของพระองค์คือพระศาสนจักร สำหรับเปาโลงานธรรมทูตงานประกาศ และการทรมานรวมกันเป็นหนึ่งในชีวิตของท่าน มีสองจุดที่ชัดเจนได้แก่หนึ่งเปาโลรับการทรมานเพื่อพระศาสนาจักรดุจดังพระคริสตเจ้าที่ได้รับทุกทรมาน ท่านทำให้กิจการของพระคริสตเจ้าสำเร็จบริบูรณ์เพราะท่านประกาศพระคริสตเจ้า หน้าที่ของผู้ประกาศตอบสนองแผนการชัดเจนของพระเจ้า คือข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ของพระศาสนาจักรนี้ตามภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบให้เพื่อจะได้ประกาศพระวาจาของพระเจ้าแก่ท่านอย่างสมบูรณ์ เนื้อหาของการประกาศได้แก่ธรรมล้ำลึก ที่ซ่อนอยู่ตลอดทุกยุคทุกสมัย บัดนี้ธรรมล้ำลึกปรากฏชัดแจ้งแก่บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์แล้ว ในแง่ของความรอดพ้นโลกถูกมองว่า กำลังเคลื่อนไปสู่การเปิดเผยของธรรมล้ำลึก การเปิดเผยนี้ถูกสงวนไว้สำหรับผู้มีความเชื่อ ในช่วงเวลาที่กำหนดในประวัติศาสตร์ เป้าหมายของการเปิดเผยก็คือการที่พระคริสต์เจ้าทรงดำรงอยู่ในพวกเขา ทรงเป็นความหวังเพื่อให้พวกเขาได้รับความรุ่งเรือง หัวใจของข่าวสารไม่ได้ถูกสงวนไว้สำหรับบุคคลในวงแคบ กล่าวคือผู้ที่มีความรู้เท่านั้น แต่ต้องถูกประกาศแก่มนุษย์ทุกคน เราประกาศถึงพระคริสต์เจ้าพระองค์นี้โดยเตือนและสอนทุกคนให้มีความรู้ทุกอย่างเพื่อให้แต่ละคนดีพร้อมเดชะพระคริสต์เจ้า ด้วยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงตรากตรำทำงานและต่อสู้ด้วยพลังที่มาจากพระองค์ พลังนี้กำลังมีอำนาจผลักดันให้ข้าพเจ้าทำงานอย่างเข้มแข็ง เปาโลเปิดเผยให้ทราบว่า พลังที่ผลักดันให้ท่านตรากตรำทำงานและต่อสู้กับความยากลำบากต่างๆโดยไม่ท้อถอยนั้นมาจากพระ ท่านสารภาพว่า พลังนี้กำลังมีอำนาจผลักดันให้ข้าพเจ้าทำงานอย่างเข้มแข็ง ท่านผู้ฟังครับเดือนตุลาคมกำลังจะมาถึงในไม่ช้า ในเดือนนั้นเราเฉลิมฉลองวันแพร่ธรรมสากล สมเด็จพระสันตะปาปาเชิญชวนให้เราระดมสรรพกำลังประกาศข่าวดีแก่ปวงชนโดยเฉพาะ นักบุญเปาโลเผยเคล็ดลับให้เราได้ทราบว่าท่านได้รับพลังนี้มาจากไหน คำตอบก็คือมาจากพระ ดังนั้นให้เราภาวนาขอพลังนี้เพื่อเราจะได้มีความกล้าหาญในการประกาศข่าวดีเหมือนกับท่าน ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่านและโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่านและประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญอาเมน